ที่ต้นเปาเทศบาลตำบล
ก็มึงว่าวัดพระนอนแม่ปูคาไปอยู่ตำบลแม่ปูคาและตำบลหยัง
ก็น่าวัดเป็นติดท่านน่ะเทศบาลเมืองต้นเปาอ่ะ
มึงไปอ่านอย่างป้ายเทศบาลท่านก็ถามว่าวัดพระนอนแม่ปูคาเนี่ยตำบลอะไรหยัง
แล้วมาติดหน้าวัดก็ต้องเป็นของวัดนะครับพี่
มันมึงมึงไปพอเลยมึงไปพอเลย
ตำ เทศบาลเทศบาลเมืองต้นเปา
มันนะอู้บอกหูเรื่อง
เทศบาลเมืองต้นเปา
มึงบอกหูกะ อู้มาได้ก็อย่างเงี้ย
เทศบาลเมืองต้นเปา เทศบาลเมืองต้นเปา
ต้นปองต้นเปาอย่างเทศบาลปูคาตำบลปูคา ก็วัดพระนอนแม่ปูคาสันกำแพงเทศบาลต้นเปา มึงฟังชื่อฮะวัดพระนอนศักดิ์สิทธิ์แม่ปูคาศักดิ์สิทธิ์
ตอนนั้นเปิ้นยังติด กับเปิ้นยังติดท่านเอาต้นเปาอ่ะ
มึงถึงหมูเรื่องเปิ้นว่าวัดพระนอนแม่ปูคาวัดแม่ปูคากับตำบลแม่ปูคากะอำเภอสันกำแพงจะมาตำบลต้นเปาได้ใหญ่
มันเป็น เทศบาลเมืองต้นเปา
อันกับวัดพระนอนต้นเปายะกะพระนอนศักดิ์สิทธิ์ต้นเปายะกะ
มันเป็นเทศบาลต้นเปา เทศบาลตำบลต้นเปา
มึงมันต้องแปลก
เมืองต้นเปาอีก
อุ้ย ก็แต่กับมันอู้บ่ถูกมันว่าตำบลต้นเปากูก็บอกว่าว่าวัดพระนอนแม่ปูคาตำบลแม่ปูคาวัดพระนอนแม่ปูคาไปอยู่อย่างตำบลต้นเปา
มันอยู่ต้นเปากา ต้นเปานั่นเนาะพี่
มึงมาต้องกล้ามึงแน่ใจก็อ๋อ
ไม่เห็นป้ายหน้าวัด
มึงหันเทพป้ายเทศบาลกะเทศบาลตำบลต้นเปาอย่าเทศบาลมันใหญ่รู้
เทศบาลเมืองต้นเปา
นั่นน่ะเทศบาลเมืองต้นปงต้นเปานั่นน่ะมัน
ก็ต้องอยู่เขตกับต้นเปานะกะ
ต้นเปามันอยู่บ่อสร้างปูนมันมาอยู่อย่างวัดพระนอนแม่ปูคาเพ
ต้นยาวผมโห
บะแนวแนวบะแนวหมูแต่กูว่าวัดพระนอนแม่ปูคาต้องตำบลแม่ปูคา
ตำบลต้นเปาค่ะ
แต่กล้าเกิดแสดงว่ามึงก็มาแน่ใจฮะ
เออเห็นป้ายหน้าวัด
มึงมาแน่ใจแล้วมึงมาเถียงกูข้อมูลมาแน่นอนมึงไปเรียงข้อมูลก่อนมาต้องวามือใส่กู
เทศบาล เทศบาลเมืองต้นเปา
มึงต้องไปเสิร์ชข้อมูลที่แน่นอนแล้วก็มาเถียงแม่มึงเวลาคนใหญ่อู้อย่างเนี้ยกูอาบน้ำร้อนน้ำเย็นมาก่อนมึงน้ำอุ่นกูก็อาบมาก่อนมึงน้ำไปขี้เปอะกูก็อาบมาก่อนมึง
ก็เปลี่ยนละกา เทศบาลเมืองต้นเปา
โอ้ วัดพระนอนแม่ปูคาไปอยู่อย่างเทศบาลเมืองต้นเปาฮั่น
เทศบาลเมืองต้นเปา เทศบาลเมืองต้นเปา
เออ ต้นเปาต้นเปามึงก็ไม่แน่ใจ
ก็มันอยู่ติดหน้าว
กูยืนยัน
ัด
วัดพระนอนแม่ปูคาตำบลแม่ปูคา กูยืนยัน กูอาบน้ำร้อนมาก่อนกูกินกาแฟมาก่อนกูกินนมกินขนมปังกินข้าวม่ำกล้วย
ต้นเปา ต้นเปา
ข้าวม่ำน้ำนมมาก่อนมึง
ต้นเปาต้นเปา
เออวัดพระนอนแม่ปูคาอย่างไรก็อยู่แม่ปูคาครูบาศรีวิชัยเปิ้นมาบูรณะสมัยไหนละ
อยู่บ้าน
อยู่ตำบลแม่ปูคาอันจะไปชื่อวัดพระนอนศักดิ์สิทธิ์แม่ปูคานี่อย่าง
ต้นเปา
ต้นปงต้นเปาอย่างเปิ้นว่าวัดพระนอนแม่ปูคา
ต้นเปาก็
ก็อยู่ตำบลแม่ปูคาสันกำแพง
ต้นเปาค่ะ
อืมแสดงว่าข้อมูลมึงมันแน่นอนกล้าแสดงว่ายังสงสัยเฮ้ย
แต่มันอยู่หน้าวัด อยู่หน้าวัดอ่ะ
ก็ อยู่หน้าวัดอ่ะ
กับป้ายเปิดติดท่านอ่ะ
อาจจะแบ่งเขตกันได้หรอหน้าวัดทางบุญเป็นนั้นแม่ปูคาหน้าวัดทางเพเป็นต้นเปาไปหูใหญ่ บ่หัวแต่กูเสี่ยงเลยกูยืนยันวัดพระนอนศักดิ์สิทธิ์แม่ปูคา
วัดพระปานเนี่ย
มีท่านท้าวเวสสุวรรณมีครูบารูปหล่อครูบาศรีวิชัยมีลานครูบาองค์ใหญ่เปิ้นก็ว่าวัดพระนอนแม่ปูคากันหมดไผ่มาว่าวัดพระนอนแม่ต้นเปาที่ไหนฮั่น
มาจ้ายมันอยู่ในตำบลต้นเปา
อะไรเชื่ออย่าง
อืมพระนอนแม่
มึงว่ามาก่อน
วัดพระปานวัดพระนอนแม่ปูคาตำบลต้นเปา
เออวัดพระป้านวัดพระนอนแม่ปูคาตำบลแม่ปูคาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ กูกินข้าวหม่ำน้ำนมมาก่อนมึงกูอาบน้ำฮ้อนน้ำอุ่นมามาก่อนมา
ต้นเปา อยู่ต้นเปานะ
มึง search มามึง search มาเลยอ่ามึง search มาวัดพระนอนแม่ปูคา เถียงอีโอเดสนี่จึงเถียงอู้บอกอู้เรื่องอู้เถียงวันค่ำวันอู้อย่างก็เถียง
วัดพระบาท จบแล้วยังปี
ก็ว่ามาเลย
จะบัตรหกถึงสองเจ้าอันนี้กับแม่ปูอันตำบลแม่ปูคาตำบลแม่ปูคามันมีเปิ้ลไม่เปิ้ลมีแค่ตำบลปูคาเจ้า
เออนั่นน่ะตำบลปูคานะ
อ่าพิษถึงสองนั่นนะจบค่ะเนาะ
อ่าพี่กับบะทูกะฮะ
กับวัดพระนอนแม่ปูคาตำบลปูคาแล้วมันอยู่ตำบลอย่าง
มาต้องเถียงกันเจ้า มาต้องเถียงกันตำบลปูคาบัดได้จะมามีแม่เจ้า
อ่า
จบเนาะ
อ่ะอีนี้ตำบลต้นเปา
และเทศบาลเหรอต้นเปาไปใช่กะหน้าวัดยังติดต้นเปา
บอกฮู้เจ้าจะไปถามตู้เอาบ่อนน่ะ
เออ
ไปถามตู้เจมปะ
แสดงว่าวัดเนี่ย
ไปถามครูบาเอา
กินตำบลปูคาไปกึ่งหนึ่งกินตำบลต้นเปาไปกึ่งหนึ่งเพราะมันอยู่ใกล้สี่แยกบ่อสร้าง เฮ้ยมึงเขานี่ตึงเถียง
พี่บักเคลียร์เหรอ
มึงนะอู้บอกเรื่องสมองเจ็บซิบพิษเถียงกูเรื่องเถียงอยากกูเรื่องไปเหลือกู
ปอปอยังยังผิดมันก็ถึงสองแล้วนะค่ะ